ช่วงที่รอ ครูบาอาจารย์อยู่ก็จะได้อารมณ์ ญาติโยมฟังก่อนที่ จะให้ธรรมะก็ ให้ญาติโยม รับทราบนะหลวงพ่อเมื่อวานไม่ได้ลง ตอนเย็นๆมาก็ท่านว่าเหนื่อยก็เลยเข้าโรงพยาบาล เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล หมอให้น้ำเกลือไว้ ยังไม่ได้กลับ อยู่ที่เดิม ที่ตึกศรีพัฒน์อยู่ที่เดิม อาตมาก็ไม่ได้เข้าไป วันนี้ว่าจะเข้าไปเยี่ยมดู จะโทรถามบ้างแล้วก็ท่านก็คุยได้อะไรได้ธรรมดาอยู่ คงจะเพลียเขาหมอว่าเป็นไข้หวัด เพลียไข้หวัดก็เลยก็ รักษาวัดให้หายก็คงจะดีขึ้น อย่างอื่นก็ ต้องไปฟังหมอพูดซะก่อนถึงจะรู้เรื่อง ท่านทั้งหลายได้มาวัดวาอาวาสตามที่เรา ศรัทธาต้องการที่จะกราบครูบาอาจารย์เขตแม่แตงเราก็เหลือหลวงพ่อหลวงปู่ของเรา หลวงปู่สังหลวงปู่บัวเกต หลวงปู่ควงมันมีวัดป่าจันตื้อวัดป่านาบุญ วัดปางกืด ครูบาอาจารย์ก็อยู่ใกล้กันนะ 2-3 องค์ที่อายุพรรษา80ขึ้น หลวงปู่ควงก็81ปีนี้81นอกนั้นก็ ห่างกันประมาณ10 ปีห่างกันจากรุ่น80ลงมาระดับ10 ปีแล้ว60 กว่า รุ่นอาตมานี่60 กว่า ก็มีรุ่นนี้แหละที่มี60 กว่าแล้วก็มี50เจ้าคณะจังหวัดรุ่น50 กว่าปี รุ่น40ถ้ารุ่นถ้า60ลงมานี่มันต่อเนื่องอยู่ แต่ช่วงว่างก็คือรุ่นระหว่าง60ถึง รุ่น70มีน้อย ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็ปีนี้ก็ถือว่าไปเยอะ อย่างว่าทิ้งสังขารไปเยอะไปหลายท่านหลายองค์อย่างที่เรารับรู้รับทราบ ญาติโยมทั้งหลายก็ ที่ เข้าใจอยู่ว่าอายุมากขึ้นเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามมา ความชรา เข้ามาตามมาความเจ็บความเจ็บก็ตามมาร่างกายก็อยู่ไม่ได้ก็แตกสลาย อย่างว่าตาย ตามอายุสังขาร เหมือนผลหมากรากไม้ถ้ามัน แก่เต็มที่มันก็ร่วงไปถึงไม่มีลมไม่มีฝนมา ผลหมากรากไม้ที่มันสุกเต็มที่มันก็ร่วงลงไป เหมือนร่างกายของเราท่านทั้งหลายถึงกาลเวลามันก็ร่วงลงไป ร่างกายส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนใจของเรา ก็เป็นนามธรรมก็ส่วนหนึ่ง อันเราแสวงหาความพ้นทุกข์ของใจหาคุณงามความดี สร้างทางไปสวรรค์ทางสร้างไปพระนิพพาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็การที่เราระลึกถึงความตายบ่อยๆพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็น อารักขกรรมฐานกรรมฐานที่ควรระลึกถึงบ่อยๆเช่นว่ากายคตาสติ พิจารณากายเป็นอารมณ์ เมตตา เมตตาภาวนาคือรู้สร้างเมตตาจิตให้ได้ แล้วก็ มรณสติพวกนี้แหละ เพื่อเป็นเครื่องอยู่ของใจในปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเราระลึกถึงความตายแล้วใจห่อเหี่ยวไม่อยากทำงานความดีแล้วระลึกผิด ระลึกถึงคุณงามความดีถึงความตายแล้วก็อยากเร่งบำเพ็ญคุณงามความดี เมื่อร่างกายนี้เขาเอากลับไปที่เดิมเราก็จะใช้ประโยชน์เต็มที่ ถ้าเราคิดว่าร่างกายนี้เรายืมเขามาใช้ประโยชน์ชั่วครั้งชั่วคราวช่วง 80-90 ปี เราก็จะใช้ประโยชน์จากร่างกายนี้ได้เต็มที่ เหมือนครูบาอาจารย์ใช้บำเพ็ญประโยชน์ พระพุทธเจ้าออกทรงผนวชอายุ29 ปี ช่วงวัยฉกรรจ์ เอามาสำเร็จประมาณ35 ปีเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธตรัสรู้ชอบเอง การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของที่ยากในโลกมนุษย์ การที่เราจะฟังธรรมก็เป็นของยาก การที่เราจะเข้าใจธรรมะก็เป็นของยาก ท่านกล่าวไว้ว่ากระแสจิตของมนุษย์โดยปกติก็เหมือนปลาที่อยู่ในน้ำ ถ้ามนุษย์ยกปลาขึ้นจากน้ำก็ดิ้นลงสู่น้ำชั้นไหนก็ดีจิตของมนุษย์ทั้งหลาย ยังไม่ได้อบรมก็อยู่กระแสอยู่ในกระแสของกามของกามเนี่ยเรียกว่ากามราคะโทสะโมหะอยู่ในกระแสนี้ตลอดเวลา นั้นเราก็จะเห็น คนที่ตกในกระแสดั้งเดิม จิตก็มีแต่ทุกข์เดือดร้อน เพราะไม่รู้จักปล่อยวาง ฉะนั้นเมื่อเราได้รับธรรมะของพระเจ้ามาพิจารณา พอจะเป็นที่พึ่งพาของดวงจิตดวงใจให้จิตใจของเราเย็นขึ้นได้ ลาสักขิไฟคือราคะโทสักขิไฟคือโทสะ โมหคิไฟคือโมหะก็จะค่อยลดน้อยถอยพลังลง ด้วยอำนาจของการที่เราได้ทำบุญคือให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา จนจิตมันยอมรับกฎ ธรรมชาติกฎอันเป็นอริยสัจธรรม จริงโดยปรมัตถสัจธรรมเมื่อจิตมันยอมรับกฎธรรมะที่พระเจ้าแสดงไว้ จิตดวงนี้ก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ เพราะจิตได้พึ่ง ทานศีลภาวนาเป็นอารมณ์ของใจแล้ว กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะเขาก็ถอยออกไป เพราะเราพุทโธมาแทนเอาธัมโมสังโฆมาแทนที่ใจของเราเหมือนคนตะก่อน เวลาเดินไปสะดุด อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับทางเดินก็อุทานว่าพุทโธธัมโมสังโฆ แสดงว่าจิตของท่านเหล่านั้นระลึกอยู่กับ คุณวุฒิของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดเวลา ใจของท่านก็อยู่ในกระแส ให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองอยู่ การที่เรานับถือพุทธศาสนานับถือแล้วได้อะไร ก็คือได้ดวงจิตดวงใจที่อันสะอาดบริสุทธิ์ ใจที่โหดร้ายทารุณใจที่โกรธที่เกลียด ใช้ร่างกายวาจาทำร้ายกันก็จะลดน้อยถอยลง เป็นกายที่มีศีลวาจาที่มีศีลจิตที่มีคุณธรรม มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นธรรมะประจำใจ เรารับถือ พุทธธรรมสังฆะเป็นสรณะที่พึ่งก็จะ ได้พึ่งจริงๆใจของเราก็มีที่พึ่งแล้วใจตรงนั้นจะมีปีติมีความสุขหล่อเลี้ยงตลอดเวลา กระทบกระทั่งอารมณ์อันใดมันก็จะเย็นลง มีเมตตาจิตต่อตัวเองเยอะ พอเห็นโทษของกฎของวัฏฏะถ้าเราทำตามความอยาก การกระทำเรียกว่า มีความอยากก็คือกิเลส การที่เรากระทำเรียกว่ากรรมพ้นจากที่เรากระทำเรียกว่าวิบากเรียกว่าวัฏฏะวัฏวน วนไปแล้วก็เวียนมา ถ้าเราไม่ออกจากวัฏวนเราก็เวียนอยู่อย่างนั้นในโลกวัฏสงสารนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ที่นี่ธรรมะของพระเจ้าเป็นวิวัฏฏะ ธรรมจิตของเราเนี่ยออกจากราคะโทสะโมหะ ไปสู่โลกุตตรธรรมธรรมอัน ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย อันนี้เป็นของสำคัญ ฉะนั้นสิ่งที่เราสร้างทานบารมี ศีลบารมีปัญญาบารมีเป็นเครื่องฆ่ากิเลสอย่างที่กล่าวมา เป็นคู่ปรับกันฉะนั้นใครมีพุทธธรรมสังฆะเป็นที่พึ่งของดวงจิตดวงใจจิตดวงนั้น ใจดวงนั้นก็ จะไปสู่สุคติภูมิภูมิที่มีความสุขได้สวรรค์ สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและตลอดนิพพานสมบัติ อันท่านทั้งหลายได้สร้างทั้งสองส่วนส่วนที่เป็นโลกียะคือทรัพย์สินเงินทอง ด้วยสัมมาชีวะสัมมากัมมันตะ เมื่อเรามีพออยู่พอกินแล้วไม่เดือดร้อนใน อาชีพเราก็คิดถึงภพนี้โลกหน้าเรียกว่าประโยชน์โลกหน้า มีศรัทธาเชื่อมั่นในกฎของกรรมมีศีลที่พระเจ้าแนะนำแล้วก็มีจาคะคือการเสียสละอารมณ์ ไม่ต้องเสียวัตถุอารมณ์ไม่ดีไม่งามเราเสียสละออกไปเรียกว่าจาคะสละอารมณ์ไม่ดีไม่งามออกไป มีปัญญารอบรู้กองสังขารตามความเป็นจริง อันนี้ท่านเรียกว่าประโยชน์ภพหน้า เมื่อเรามีประโยชน์ภพหน้าแล้วปัญญาที่เราอบรมบ่อยๆก็จะเข้าสู่ประโยชน์อันยิ่งคือพระนิพพาน อันทางไปของจิตเราชาวพุทธคือไปสวรรค์ นั่นแล้วก็ไปพรหมโลกไปพระนิพพานตามกำลังคุณงามความดี แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วพบคำสอนพระพุทธเจ้าแต่เราประมาท ที่ไปของจิตที่เศร้าหมองที่ขุ่นมัวไม่มีความสุขก็อบายภูมิทั้งสี่ เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนี่สถานที่ไม่ควรไปอีก แล้วก็ รู้แล้วว่าทางที่พระพุทธเจ้าแนะนำทางไปสวรรค์ทำยังไง อย่างที่ท่านทั้งหลายทำนี่แหละ เราทำไปแล้วก็ให้คิดถึงบ้างจาคานุสติกรรมฐานเรื่องถึงทานของตัวเองที่ทำเอาไว้ประจำที่ไหนตรงไหน ให้ว่าให้อาหารสัตว์ ให้คนยากคนจนตลอดให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือช่วยทางโรงพยาบาลทาง แรงต่าง เราให้ทานไปตามที่น้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้ก็ถือว่าการให้ ปัจจัยทั้งสี่ ปัจจัยที่เราให้เป็นเงินเป็นทองนี่ก็เป็นปัจจัยสี่นั่นแหละ ใช้ค่าอาหารได้ค่า เสื้อผ้าหรือเป็นจีวรได้ ใช้ซ่อมแซมกุฏิวิหารหรือสร้างกุฏิวิหารได้หรือสร้างต่างๆได้ อะไรพวกนี้เป็นค่ายารักษาโรคค่าหมอได้ ปัจจัยที่โยมได้ถวายมาจะน้อยจะมากทำใจให้มันเต็มในทานของตัวเอง ทีนี้เมื่อเรามีทานแล้ว เราเห็นว่าความโหดร้ายของกายของวาจาทำลายกันเราก็มามีศีลห้า ที่เราพอสมาทานตรงนั้นตรงนี้รักษาได้ วันสองวันก็รักษาบางคนก็อาจจะได้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นสร้างบารมี แต่ถ้าเป็นนิจศีลรักษาได้จริงๆท่านว่าเป็นศีลของพระอริยเจ้าบุคคลเบื้องต้นคือของพระโสดาบันศีลห้า เป็นศีลของพระอริยบุคคลเบื้องต้นจิตคิดจะฆ่าไม่มีจิตคิดจะรักไม่มี เป็นโจรเป็นกระโจรไม่มีจิตที่จะประพฤตินอกจะเล่นเพณีล่วงละเมิดข่มเหงกันเองร้ายระหว่างเพศไม่มี สุรายาฝิ่นก็ลดไปได้ด้วยอำนาจของศีลข้อที่ห้าส่วนวาจาก็เป็นวาจาที่คำสัตย์คำจริงคำหวานสมานประโยชน์ คำพูดก็เป็นปิยวาจาวาจาที่ชวนฟังวาจาที่เป็นประโยชน์พูดถูกบุคคลถูกกาลและเวลา เป็นสุภาษิตวาจา เป็นวาจาที่ดีงามทำให้คนรักใคร่สามัคคีกันไม่แตกแยก ไม่เป็นหอกเป็นดาบทิ่มแทงน้ำจิตน้ำใจกัน แล้วก็มีศีล พอระลึกถึงศีลศีลานุสติกรรมฐานจิตก็มีปีติมีความสุข ระลึกได้ว่าตั้งแต่เช้าถึงค่ำกายกรรมวจีกรรมบริสุทธิ์ผุดผ่องใจก็ได้ปีติได้ความสุข ส่วนภาวนาเราคิดถึงอย่างที่กล่าวมาร่างกายของเรานี่อาศัยนะยืมของมาใช้ไม่ใช่ตัวบุคคลเราเขาจริงๆหรอก มันเป็นหลักธรรมของอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ห้ามความเกิดความแก่ก็ไม่ได้มันเป็นตามสภาวะของเขา เราพิจารณาทบทวนกลับไปกลับมาทำให้เรา ละมัวเมายึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนได้ สิ่งที่มากระทบจิตที่เราปล่อยวางก็ไม่มีอัตตาเมื่อไม่มีอัตตา ตัวที่โกรธที่เกลียดก็จะหายไปจากดวงใจของเราอันนี้เป็นวิธีภาวนา แนวทางของพระพุทธเจ้าแนะนำมาไว้ครูบาอาจารย์ก็แนะนำประจำว่าท่านทั้งหลายอย่าโกรธอย่าเกลียดกัน ให้มีเมตตาต่อกันเมตตาจกีกรรมเมตตา กายกรรมเมตตาม วจีกรรมเมตตามโนกรรมอะไรอย่างนี้ทั้งสามอย่างนี้ประกอบด้วยเมตตาจิต มีความคิดเป็นมิตรกับสรรพสัตว์ เอ็นดูกรุณาต่อสรรพสัตว์ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมุทิตายินดีเมื่อเขาได้ดี อุเบกขาทำใจเป็นกลางไม่เข้าอคติเพราะรักเพราะชังเพราะหลงเพราะกลัวเพราะอะไรพวกนี้ ถ้าเราเป็นผู้ตัดสินเราเป็นผู้พิพากษาก็ดีเป็นอะไรก็ดี ที่ดูแลอะไรต่างๆเกี่ยวกับใช้กฎหมายก็ให้ถูกต้องยุติธรรมมีธรรมะก็ประกอบ เพราะกลัว เพราะหลง เพราะรักเพราะชังก็เป็นอคติสี่ทำลายธรรมมันสี่ข้อเมตตากรุณาอุเบกขา ธรรมะตัวนี้เป็นคู่ปรับอคติสี่เรียกว่า พรหมวิหารเป็นเครื่องอยู่ของพระพรหม เราร่างกายมนุษย์แต่ว่าใจของเราเมื่อมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ร่างกายเราเป็นมนุษย์แต่ใจเราเป็นพระพรหมอยู่ในพรหมโลกคือมีเมตตาจิตนั่นใจมีความปล่อยวาง ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเขาสร้างศาลพระพรหมเอาไว้ มีสี่หน้าหน้าหนึ่งเมตตาว่าหนึ่งกรุณาหน้าหนึ่งมุทิตาหนึ่งอุเบกขา ก็ทำไว้สี่หน้าอย่างนั้นเพื่อเป็นรูปธรรมสื่อถึงนามธรรมในใจของเราเราก็น้อมเข้ามาโอปณิโกน้อมธรรมะของพระเจ้าเข้ามาสู่ใจ ข้อไหนที่เราทำได้ก่อนก็เอาไว้ก่อนแต่ท่านว่าใช้ให้ครบทั้งสี่ข้อดีที่สุด บางครั้งบางคราวคนที่เรารักเราชอบเขาประสบเหตุนั้นเหตุนี้ เราก็ต้องทำใจละ ว่าทุกคนทุกคนก็มีกรรมเป็นของของตน ทุกคนก็มีเกิดแก่เกิดตายเราก็ถึงเวลาหนึ่งเราก็ต้องทิ้งไปเหมือนกัน แล้ววางแล้วร่างกายนี่วางไว้แล้วจะละไปแล้วไปหาบ้านใหม่ถ้ายังไม่เข้านิพพาน เรามีบ้านใหม่ทำได้ดีกว่าเก่าเพราะเรามีทุนทรัพย์มี สมบัติมันเหลือไว้แล้วเหมือนเรามีคุณธรรมนี่แหละมีทานมีศีลภาวนาเราไม่กลัวละโลกหน้า พอมีที่พึ่งแล้วจิตมีที่พึ่งแล้วมีบุญเป็นที่พึ่งเป็นสหายก็ไม่ ว้าเหวแล้ว เพื่อนมิตรสหายพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะทำบุญให้หรือไม่ให้เราก็ไม่กลัว พวกเราทำที่พึ่งแล้วอัตตาหิอัตตนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนก็เกิดขึ้นแบบนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อเลื่อมใสในคำสอนพระพุทธเจ้าถือพระพุทธเจ้าเป็น พระศาสดาเราก็ควรน้อมพุทธธรรมสังฆะเข้าสู่ใจแล้วก็จะพึ่งได้ทางด้านจิตวิญญาณเรามีที่พึ่งไม่ว้าเหว ไม่เป็นคนอนาถาท่านทั้งหลายมีความสุขจากคุณงามความดีก็แผ่ความสุขนี้แหละ ไปหาผู้มีพระคุณทั้งหลายของเราคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายตลอดสรรพทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรที่เก่ามาแผ่เมตตาจิตออกไปท่านเหล่านั้นเราทราบมาอนุโมทนาอธิษฐานในใจว่า ท่านใดมีทุกข์อนุโมทนาและพ้นจากทุกข์ท่านใดที่มีความสุขและสุขยิ่งขึ้นไปตั้งจิตตั้งใจพร้อมๆกันเวลาขึ้นยถา ผู้มีน้ำหยาดก็น้ำจิตน้ำใจนะที่ตั้งไว้เลยแล้วน้ำหยาดแทนน้ำใจ